ย้อนลงลึกนึกถึงอดีตภาพเก่าๆยังคงสดใสเมื่อครั้งเรายังอยู่ข้างกายรวมทุกร่วมสุขกันไปไปเที่ยวงานวัดด้วยกันเธอและฉันเดินเล่นทุ่งนาเขียวขจีสองคนนั่งใต้ร่มไม้ใหญ่ ฟังเสียงใบไม้และฝนพรำในยามเย็นแฟนเก่าในความทรงจำยังคงจำอยู่ในใจ ภาพใบหน้าของเธอยิ้มให้แต่ตาชัดเจน คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงร้องเพลง ยังคิดถึงในความเก่งและทุกๆอย่าง ที่เราเคยมีให้กัน แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน แต่ความทรงจำฉันยังคงชัดเจน เสียงเพลงที่เราฟังมาตอนเดินเล่นยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ยังนึกถึงคำพูดจาและคำสัญญาที่เราเคยผูกพัน แม้จะเลิกรากันไปนานแสนนาน แต่ภาพเมื่อวันวานยังคงอยู่ตลอดต่อไป แฟนเก่าในความทรงจำยังคงจำอยู่ในใจ ภาพใบหน้าของเธอยิ้มให้แต่ตาชัดเจน คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงร้องเพลง ยังคิดถึงในความเก่งและทุกๆอย่าง ที่เราเคยมีให้กัน แม้เราอาจจะผ่านไปเนิ่นนานนานแต่ความทรงจำฉันยังคงชัดเจน เสียงเพลงที่เราฟังเมื่อตอนเดินเล่นยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ยังนึกถึงคำพูดจาและคำสัญญาที่เราเคยผูกพัน แม้จะเลิกรากันไปนานแสนนาน แต่ภาพเมื่อวันวานยังคงอยู่ตลอดต่อไป แฟนเก่าในความทรงจำยังคงจำอยู่ในใจ ภาพใบหน้าของเธอยิ้มให้แต่ตาชัดเจน คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงร้องเพลง ยังคิดถึงในความเก่งและทุกๆอย่าง ที่เราเคยมีให้กัน แม้เราอาจจะไม่ได้คบกัน แต่ฉันยังคงหวังดี เพียงขอให้เธอมีความสุขกับรักครั้งใหม่ ยังคงเก็บความทรงจำไว้ภายในใจเสมอ ใจฉันยังคงคิดถึงเธอแม้ตลอดฝันและไม่มีวันที่ฉันจะลบลืมเลือน แฟนเก่าในความทรงจำยังคงจำอยู่ในใจ ภาพใบหน้าของเธอยิ้มให้แต่ตาชัดเจน คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงร้องเพลง ยังคิดถึงในความเก่งและทุกๆอย่าง ที่เราเคยมีให้กัน แฟนเก่าในความทรงจำฉันยังคงรักเธอเสมอ ถึงแม้เธอจะจากไปแสนไกล ยังคิดถึงยังห่วงหา แม้เวลาจะผ่านไปแต่ในใจฉันยังคิดถึงเธอเสมอ